สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถเข้าใหม่นะฮะสดสดร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะครับ ในส่วนตัวรถวิ่งงานเนี่ยหรือว่ารถใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยตอนนี้ก็จะมีทั้งตัวที่เป็นตอนเดียวนะครับเพลาเดิมเพลาลอย ตัวแคปนะฮะเพลาเดิมเพลาลอยนะครับและสำหรับวันนี้แคปหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะใครที่กำลังมองหาตัวแคปที่ต้องใช้วิ่งงานนะครับไม่ว่าจะบรรทุกเยอะบรรทุกน้อยนะครับลองดูตัวเลือกเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับแต่ก่อนอื่นเลย ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะทางช่องปฏิพัทธ์ออโต้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น ISUZU D-MAX นะฮะ หนึ่งจุดเก้า S นะครับเป็นตัว Space Cab รถปี สองพันสิบแปด นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะในเรื่องของตัวปีความใหม่นะฮะคุณภาพของตัวรถนะครับสภาพบอกเลยว่าเปรียบเทียบป้ายแดงได้นะครับเหมือนออกห้างป้ายแดงเลยด้วยซ้ำนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือว่าสีเทาเดิมโรงงานนะฮะรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัวบอดี้ตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้ประวัติเช็คศูนย์ได้ตรวจกู้ inspection ได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเช็คระบบไฟนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างเดี๋ยวเราจะ service ตรงนี้นะครับก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ในส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ minor change แล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่มีเส้นริ้วนะฮะขีดกั้นตรงกลางเหมือนเป็นเขี้ยวเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัว L หรือว่าตัวรองท็อปหรือว่าตัว Z นะครับก็จะเป็นโครเมียม แต่ถ้าเกิดเป็นตัว S นี่ก็คือเป็นสีเทาด้านนะฮะธรรมดาเลยแต่จริงๆสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ราคาไม่กี่บาท และถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวโคมไฟหน้านะฮะนี่ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะฮะอย่าไปซีเรียสถ้าเกิดต้องการเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวเครื่องกันต่อนะฮะเครื่องของตัว Isuzu Box เนี้ยนะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะสี่สูบนะครับก็จะเป็น Direct Injection นะฮะเครื่อง Common Rail นะครับตัวเครื่องเล็กนะฮะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเคยทดลองขับแล้วในช่วงของ ต้นๆนะฮะมันอาจจะออกตัวช้าสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองถึงอตอนปลายทางนะฮะผมรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการแต่งเติมอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวโฉมรถเนี่ย Isuzu เนี่ยมันของแต่งมันเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดตรงชุดแต่งนะฮะหรือว่าเราจะสับจากของตัวท็อปมาใส่กับพวกตัว S อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ถือเป็นอีกทางเลือกนะฮะเพราะว่าลูกคุณลูกค้าส่วนใหญ่ที่ออกกับร้านเราเนี่ยก็มีในกลุ่มตรงนี้ด้วยนะครับเขาไม่จำเป็นต้องเอาเป็นว่าตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปเขาออกเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว low นะครับแต่ว่าเขาไปซื้อของสับเอานะฮะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวเลือกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยบางชิ้นมันอาจจะราคาถูกด้วยเราลองคิดดูสมมติว่าโคมไฟหน้ากระจังหน้านะครับหรือว่าตัวอื่นอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยโหราคามันจะถูกกว่าออกป้ายแดงเยอะนะครับมันสามารถสับเปลี่ยนกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยของแต่งมันก็มีรองรับเนี่ยครบนะฮะในส่วนของคานหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะ แล้วก็แผ่นซิกตรงซิกเกอร์อะไรต่างๆนี้นะครับแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างครบหมดนะฮะรถคันนี้มีการเก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดใหม่ทั้งภายในและก็ภายนอกแต่เดี๋ยวก่อนจากร้านเดี๋ยวจะมีให้อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็คลีนให้ใหม่หมดเลยให้รถดูสวยกิฟนะครับคันนี้เนี่ยเราต้องบอกงี้ไล่เลยนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะแต่บอกเลยว่าสภาพเนี่ยป้ายแทงแต่ว่าราคามือสองนะครับสุดคุ้มไปเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของตัวรถใช้งานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหรือว่าแคปเนี่ยเราก็จะมีของแต่งคุณลูกค้าครบนะฮะอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเราใส่ล้อเวลขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวเวลนี่ Isuzu เนี่ยเป็นหกรูนะครับจริงๆเราสามารถเลือกลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน ซี อี อาร์ อี อะไรประมาณนี้นะครับพวกลายยอดนิยมหรือว่าที่วัยรุ่นเขานิยมกันตอนนี้เนี่ยเรามีสับเปลี่ยนให้คุณลูกค้าเต็มที่เลยนะครับพ่วงเพิ่มเติมมาอีกอย่างนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งเยอะอะไรมากมายหรือว่าไม่ได้บรรทุกของเยอะอะไรมากมายนะครับจัดทรงสามารถทำได้ไหมเราทำให้คุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับจะโหลดหน้าสองนิ้วนะฮะหรือว่าสามนิ้วสอดอะไรเงี้ยนะครับทำอย่างนั้นเราทำได้นะฮะเอาแบบซิ่งจ๋าเลยรถมีทรงอะไรอย่างงี้ทรงโกอะไรอย่างงี้เราทำให้คุณลูกค้าได้หมดนะครับก็จะมียางใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวตัวล้อเวลนี่เป็นเวลดีเซนตินะครับ Isuzu นี่ก็จะเป็นหกรูอ่าบางท่านอาจจะอยาก อยากแปลงมาเป็นห้ารูบ้างอะไรแบบนี้นะฮะตรงนั้นเราก็สามารถทำให้ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีพวกชุดของแต่งอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถใส่ปุ๊บทำให้ได้ลองพวกอะแดปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวสีด้านข้างนะฮะตะแกมนะครับแล้วก็ตัวข้างรถอะไรอย่างนี้สีสวยนะครับเดิมโรงงานจริงๆนะฮะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับมันเป็นอีกตัวเลือกนะฮะสำหรับตัวรถแคปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตัวรถเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วมันใช้งานวิ่งงานได้มันเปลี่ยนเป็นรถครอบครัวได้นะครับก็คืออเนกประสงค์เลยหรือว่าใครที่เน้นในการวิ่งสายยาวนะครับเวลากลางคืนอะไรอย่างนี้เราก็สามารถนอนในรถได้แบบสบายเลยเพราะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยคือมันกว้างขวางกว่านะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นหนึ่งตัวเลือกแต่ว่าที่สำคัญอยู่นั้นถ้าเกิดเรามีครอบครัวล่ะครอบครัวไปกับเราได้นะฮะลูกเมียไปกับเราได้นะครับหรือว่าเพื่อนฝูงเด็กติดรถเด็กยกของอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปกับเราด้วยได้นะครับมันจะอเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นหลักๆเลยนะครับ ส่วนของตัวไฟเลี้ยวสำหรับตัว S นะจะเป็นตัวแก้มข้างนะครับตัวมือเปิดอะไรแบบนี้เป็นแบบโครเมียมนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับมีกันสาดมาให้คันนี้เป็นตัว Space Cab นะฮะ cab สามารถเปิดได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของตัวรอยองค์รอยอาร์คสักนิดนึงนะครับซอกข้างประตูนะฮะเดิมไม่เคยมีการแกะนะครับหรือว่าทำทรงทำสีใดทั้งสิ้นนะฮะโอ้โหเม็ดอาร์คสวยกิ๊บเลยนะครับรอยชงรอยเชื่อมอะไรต่างๆนะฮะเดิมๆนะครับรถสวยนะฮะรถใสนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าการใช้งานน้อยตัวรถปีใหม่ของแต่งครบนะฮะต้องทำอะไรเพิ่มเติมยิ่งกว่านี้นะฮะในเรื่องของตัวบอดี้ภายนอกตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับอย่างอย่างบอกว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการรถให้มีทรงเลยนะครับหรือว่าเรายังไม่มีทรงในใจลองเข้าไปดูคลิปในช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ดูได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีลูกค้าบางท่านเขาอยากให้จัดทรงเลยใส่ล้อแม็กลายนี้นะข้างหลังต้องเป็นแบบนี้นะข้างหน้าต้องเป็นแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับลองเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเป็นตัว Space Cab นะฮะในส่วนของตัว cab นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันจะเปิดได้เก้าสิบองศาพอดีเลยนะครับมันจะสะดวกสบายในเวลาที่เราขึ้นลงตัวรถอะไรอย่างนี้นะครับตัวทรงตัวซอกข้างประตูน็อตอะไรต่างๆนี่เดิมๆเลยนะครับสวยมากนะฮะสำหรับคันนี้ และส่วนล้อหลังเนี่ยจะแปลกตาสักนิดนึงนะครับวันนี้ผมว่าดูมันแปลกแต่ว่ามันลงตัวแล้วมันก็โอเคนะครับคันนี้เราใส่เป็นล้อกระทะผ่าไว้แล้วนะครับขอบสิบสี่นะฮะแล้วก็ส่วนตัวยางนะครับเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบสี่ ซี อันนี้ก็คือยางที่ไว้สำหรับบรรทุกนะครับอันนี้เราก็เบิกคุณลูกค้าใหม่กระทะเบิกใหม่นะครับแล้วก็ส่วนคันนี้เนี่ยเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือในส่วนตัวตู้นะครับคันนี้เราใส่ตู้ทึบเนี่ยความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับรถใส่ตู้แบบนี้เนี่ยยังไงมันก็จดลงเล่มอยู่แล้วนะครับตรงนี้ทางร้านก็ดำเนินการเกี่ยวกับขนส่งให้นะฮะเราลงเล่มให้พร้อมเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังตู้นะครับอันนี้คือตู้มือหนึ่งนะฮะมีแผ่นกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนนะฮะใช้งานได้หมดนะครับส่วนตัวฝาท้ายนี่เดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนท้ายแน่นอนนะครับตัวมือเปิดดาบฝาท้ายอะไรนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็มีตัวกันชนท้ายเพิ่มเติมเข้ามาให้ตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถถอดออกได้นะครับอย่างเช่นคันนี้เราดูแล้วเอ้ยมันเป็นล้อหลังเป็นกระทะผ่าแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูแล้วเนี่ยผมต้องการเป็นล้อแม็กสี่ล้อครับแล้วผมไม่ต้องการตู้ทึบผมต้องการใช้เป็นรถบ้านอย่างเดียวตรงนั้นเราก็จัดการให้ได้นะฮะไม่เอาตู้ทึบเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้นะครับหรือว่ามีล้อแม็กอยู่แล้วไม่เอาล้อแม็กเราก็มีส่วนลดให้นะฮะนี่ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเอาให้จบเลยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับเราก็ถอดตู้ทึบออกใส่ล้อแม็กสี่ล้อจัดทรงตัวรถสักนิดนึงหล่อครับจบครับไม่ว่าจะเป็นเดิมๆยังไงถ้าเกิดเราแต่งมันสวยหน่อยทำให้รถมันดูมีทรงหน่อยนะครับไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับขับใช้งานปกติในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยครับตัว หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยมาทดลองขับได้นะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับรับรองคุณลูกค้าถูกใจแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านนอกตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อในส่วนของตัว คอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะเดิมๆโรงงานเบาะผ้าสวยเลยนะครับแล้วก็เบาะแคปนั่งหลังนี่ก็จะเป็นตัวหนังแบบปกติทั่วไปนะครับตัว S เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ออปชั่นอาจจะไม่เยอะอะไรมากมายนะครับอย่างเช่นตัวแบบเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้เป็นสองดิมแบบเดิมๆโรงงานนะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเยอะกว่านี้สักนิดนึงเราเปลี่ยนได้นะฮะเปลี่ยนเป็นพวกใส่เป็นจอ ดี วี ดี แบบ touch screen หรือว่าพวกจอ Android อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวภายในนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะฮะเป็นตัว Space Cab นะครับอย่างที่บอกว่า พอเวลาเราขึ้นลงอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะสะดวกสบายง่ายนะครับอันตัวใหญ่นะฮะจริงๆเนี่ยเบาะมันสามารถเลื่อนเข้าไปได้อีกนะครับตรงนี้เนี่ยอันตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นแบบคนตัวเล็กๆหรือว่าลูกหลานอะไรเงี้ยนั่งได้สบายเลยนะครับโอเค เราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครถูกใจใครสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่อันจะแนะนำเพราะว่าตอนรถอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นในช่วงของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังต้องใช้อาจจะยังต้องกินนะฮะบางคนก็อาจจะไม่สะดวกออกมาจากบ้านนะครับหรือว่ามันอาจจะมีสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะฮะรถพวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ดีไม่ว่าจะส่งของออนไลน์พัสดุต่างๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปโภคบริโภคอะไรทั่วไปแบบนี้นะครับพวกรถพวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับสำหรับคันนี้นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะฮะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งงานเราก็ถอดตู้ทึบออกได้แล้วเราก็มีส่วนลดให้นะครับจะเอาเป็นล้อแม็กสี่ล้อก็ได้นะฮะไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เราไม่ได้ไปกำหนดหรือว่า fix ตัวรถนะครับว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะจะเป็นล้อแม็กสี่ล้อก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแม็กเป็นลายอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับไม่ชอบก็ต้องชอบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด subscribe นะครับเลยอาจจะมีรถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมีอะไรพูดคุยกันได้อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์บอกได้มีอะไรอยากนำเสนออะไรอย่างนี้เรายินดีรับ ความคิดเห็นตรงนั้นอยู่แล้วนะครับมีอะไรบอกอันได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับเลยไปซีเรียสอะไรมากมายอยากให้คุณลูกค้าเห็นตัวรถที่สวยแบบนี้อยากให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของรถที่สวยแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ